Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ The Green Place Condo สอง เป็นโครงการตั้งอยู่บนทำเลดี ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่น และเงียบสงบ ที่ตั้งโครงการอยู่ติดถนนเอกวานิช เดินทางเข้าออกได้สะดวกด้วยถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า และถนนเยาวราช พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน อาทิเช่น สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ มีระบบ CCTV Key Card Access และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีขนาดพื้นที่ สามสิบหกจุดเก้าห้า ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการ The Green Place Condo สอง โดยเริ่มต้นจากอันดามันดาภูเก็ต ขับตรงไปบนถนนพระภูเก็ตแก้วประมาณ สี่ร้อย เมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร บนถนนเยาวราชแล้วเลี้ยวขวา ขับตรงไปอีก สี่ร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับต่อไปอีก หนึ่งร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับไปอีก หนึ่งร้อย เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management